วิทยุแรงงานโดยหน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดพะเยา สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการในช่วงนี้กับวิทยุแรงงานนะครับทุกวันจันทร์และวันพุธของสัปดาห์เรามีนัดกันนะครับแล้วก็ เป็นประจำทุกสัปดาห์ก็จะมีท่านแรงงานจังหวัดพะเยาท่านรพัสสาพานิกุลมาร่วมรายการนะครับซึ่งวันนี้ประเด็นที่เราได้มีการประชาสัมพันธ์ไปก่อนหน้านี้นะครับเป็นเรื่องที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับเรื่องของอาสาสมัครแรงงาน เชื่อมความต้องการนำบริการลงพื้นที่อย่างทั่วถึงนะครับตอนนี้ท่านแรงงานจังหวัดพะเยาอยู่กับเราแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณต้อม สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ
ครับอย่างที่ผมได้เกริ่นนำไว้นะครับว่าคุณผู้ฟังหลายท่านนะครับอาจจะเคยได้ยินเรื่องของอาสาสมัครแรงงานหรือว่าอสรกันบ่อยๆนะครับก็วันนี้ คงจะเป็นโอกาสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับที่อยากให้ท่านแรงงานจังหวัดพะเยาเนี่ยได้อธิบายว่าอาสาสมัครแรงงานหรือว่าอสรเนี่ยคือใครแล้วก็มีบทบาทอย่างไรบ้างครับ
ค่ะสำหรับอาสาสมัครแรงงานนะคะย่อว่าอสรนะคะอสรนี่ไม่ใช่น้ำส้มสายชูนะคะ อาสาสมัครแรงงานย่ออสรเนี่ยนะคะอสรคือผู้ที่สมัครใจทำงานให้กับกระทรวงแรงงานค่ะเพื่อที่จะให้เกิดความเข้าใจด้านแรงงานนะคะให้ เข้าใจให้กับผู้ใช้แรงงานนายจ้างลูกจ้างประชาชนทั่วไปในพื้นที่เข้าใจด้วยนะคะในบริการด้านแรงงานนะคะรวมถึงอสรนี้ก็จะได้มีบทบาทสำคัญในการติดต่อประสานงานกับหน่วยงานต่างๆในสังกัดกระทรวงแรงงานในส่วนภูมิภาคนะคะแล้วก็ให้ความช่วยเหลือกับประชาชนให้ ผู้ใช้แรงงานนะคะที่ประสบปัญหาความเดือดร้อนด้านอาชีพนะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะก็จะเป็นสื่อกลางในเรื่องของการประชาสัมพันธ์เผยแพร่ข้อมูลข่าวสารด้านแรงงานให้ประชาชนรับทราบทั่วถึงเข้าใจในสาระความรู้เกี่ยวกับการให้บริการและก็สิทธิประโยชน์ต่างๆในเบื้องต้นค่ะตามกฎหมายแรงงานรวมถึงป้องกันการหลอกลวงเกี่ยวกับการหางานการใช้แรงงานและก็รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับความต้องการและความเคลื่อนไหวด้านแรงงานเบื้องต้นนะคะก็เพื่อที่จะไป วางแผนการดำเนินงานด้านแรงงานในพื้นที่ต่อไปค่ะ
พูดถึงอสรหรือว่าอาสาสมัครแรงงานของจังหวัดพะเยานะครับเมื่อกี้เราได้ฟังความหมายว่าคือใครแล้วก็มีหน้าที่อย่างไรบ้างนะครับ ทราบจากท่านรายงานนะครับว่าอสรเนี่ยนะครับต้องเป็นผู้ที่มีจิตอาสาเป็นจิตสาธารณะแล้วก็มีความเสียสละนะครับที่มาร่วมงานกับกระทรวงแรงงานสำหรับพื้นที่จังหวัดพะเยาเนี่ยมีอสรกี่คนครับ
สำหรับจังหวัดพะเยานะคะ มีอาสาสมัครแรงงานรวมทั้งสิ้น ห้าร้อยแปดสิบห้า คนค่ะ แยกเป็นอาสาสมัครแรงงานระดับตำบลนะคะ ตำบลละหนึ่งคน จำนวน หกสิบแปด คนค่ะ ซึ่ง หกสิบแปด คนนี้จะได้รับค่าตอบแทนเดือนละ หกร้อย บาทนะคะ แล้วก็อาสาสมัครแรงงานระดับหมู่บ้านจำนวน ห้าร้อยสิบเจ็ด คน ห้าร้อยสิบเจ็ด คนนี้ไม่ได้รับค่าตอบแทนค่ะ ก็มาด้วยใจนะคะ มาทำงานกับเรามาเป็นเครือข่าย ด้านแรงงานกับเรามาด้วยใจนะคะ ซึ่งในอนาคตต่อไปเนี่ยนะคะ ทางกระทรวงแรงงานเองก็จะได้ดูลู่ทางในเรื่องของค่าตอบแทนเหล่านี้นะคะ แต่เบื้องต้นตอนนี้จังหวัดพะเยาค่ะ ก็มีค่าตอบแทนให้หกสิบแปด คนเท่านั้นนะคะ ก็ขอย้ำนะคะว่าการเป็นอาสาสมัครแรงงานเนี่ยต้องเป็นผู้ที่มีจิตอาสามีจิตสาธารณะ มีความเสียสละนะคะ ที่มาร่วมงานกับกระทรวงแรงงานค่ะ ซึ่งตรงนี้เองนะคะ ก็ย้ำเน้นค่ะ เป็นสื่อกลางในเรื่องของการประสานความร่วมมือ การช่วยเหลือนะคะ แล้วก็ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบปัญหาด้านแรงงานในพื้นที่ของเรานะคะ รวมทั้ง สอดส่องดูแลนะคะ แรงงานที่ไม่เป็นธรรมเนี่ยแจ้งเราได้เลย แล้วก็ที่สำคัญดูเรื่องแรงงานต่างด้าวในพื้นที่ด้วยนะคะ แล้วก็ จะช่วยในเรื่องของ ปัญหาการป้องกันปัญหายาเสพติด สำหรับนายจ้างและก็สถานประกอบการที่มีลูกจ้างต่ำกว่า สิบ คนลงมาค่ะ ให้มีความตระหนักถึงปัญหายาเสพติดนะคะ แล้วก็จะได้ช่วยเหลือ ให้หน่วยงานของเราเนี่ยช่วยเหลือได้อย่างเร่งด่วน แล้วก็ได้รับทราบปัญหาที่เป็นข้อเท็จจริงในพื้นที่ได้มากยิ่งขึ้นค่ะ
ฟังแบบนี้แล้วนะครับ อสรเนี่ยโอ้โหภารกิจหน้าที่มีเยอะมากเลยนะครับเป็นจิตอาสาเป็นจิตสาธารณะแล้วก็มีความเสียสละด้วยนะครับแสดงว่าผู้ที่มาเป็นอสรหรือว่าอาสาสมัครแรงงานเนี่ยจำเป็นต้องมีความรู้ในภารกิจของกระทรวงแรงงานด้วยใช่ไหมครับแล้วก็อยากทราบว่าแต่ละจังหวัดเนี่ยนะครับมีอสรเยอะไหมครับ
ค่ะ ก็แต่ละจังหวัดนี้มีอสรหรืออาสาสมัครแรงงานทุกจังหวัดนะคะ กรุงเทพมหานครก็มีนะคะ อาสาสมัครแรงงานเหล่านี้เนี่ยก็จะ ช่วยในเรื่องของการปฏิบัติภารกิจช่วยเหลืองานของกระทรวงแรงงานในด้านต่างๆ ให้บรรลุผลสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วก็ แน่นอนค่ะ อสรเหล่านี้จำเป็นต้องมีความรู้ในภารกิจกระทรวงแรงงานค่ะ ซึ่งก็ หน่วยงานที่รับผิดชอบเรื่องนี้เนี่ยในหนึ่งปีเนี่ยก็จะเขาเรียกจะเชิญอสรเหล่านี้ไป ร่วมกันอบรมประชุมสัมมนาเพื่อที่จะให้ความรู้ด้านแรงงานต่างๆที่เกี่ยวข้องทุกๆปีนะคะ แล้วก็ในส่วนของสำนักงานแรงงานจังหวัดพะเยาเองนะคะ ถ้าเกิดมีเขาเรียกว่าแผ่นพับเอกสารอะไรที่เป็นการประชาสัมพันธ์ ก็จะนำไปให้อสรเนี่ย แล้วก็ทำความเข้าใจให้ทางอาสาสมัครแรงงานหรืออสรของเราเนี่ยได้เข้าใจด้วย เพื่อที่จะนำข้อมูลเหล่านี้เนี่ยไปสู่ พี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้อย่างทั่วถึงค่ะก็สำนักงานแรงงานเองก็มีความคาดหวังว่าอาสาสมัครแรงงานนี้จะได้นำความรู้แล้วก็ประสบการณ์ต่างๆที่ได้เคยมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้มาแล้วนะคะให้ นำมาใช้งานนะคะแล้วก็เมื่อสักครู่นี้ที่พูดถึงว่ากรุงเทพมหานครก็มีด้วยนะคะ ก็กรุงเทพมหานครทุกพื้นที่มีนะคะมีหมดแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนอกจากในประเทศไทยแล้วเนี่ยต่างประเทศก็มีด้วยนะคะแต่จะมีในประเทศสิบสองประเทศนะคะเฉพาะที่มีทูตแรงงานประจำการอยู่เราก็จะมีอาสาสมัครแรงงานที่อยู่ประจำอยู่ต่างประเทศเพื่อที่จะหน้าที่เดียวกันนี่แหละค่ะช่วยเหลือเป็นที่ปรึกษาให้กับแรงงานที่อยู่ต่างประเทศนะคะอันนี้ถือว่าอาสาสมัครแรงงานหรืออสรของเราเนี่ยมีเป็นเครือข่ายของเราทุกพื้นที่นะคะทั้งในและต่างประเทศค่ะ
แสดงว่าหากประชาชนในพื้นที่ที่มีความประสงค์ที่จะเข้าถึงงานบริการด้านแรงงาน การของงบประมาณ โครงการต่างๆที่กล่าวมาข้างต้นนะครับ สามารถแจ้งอาสาสมัครแรงงานที่อยู่ใกล้ตัวเราใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะสามารถแจ้งได้เลยนะคะตามที่ย้ำบ่อยๆนะคะที่มาตั้งแต่ต้นรายการแล้วไม่ว่าจะเป็นโครงการต่างๆที่ทางสำนักงานแรงงานทางกระทรวงแรงงานมีให้นะคะถ้า ประชาชนฟังแล้วนะคะอยากจะ ให้เรานำบริการด้านแรงงานเนี่ยไปให้ทุกท่านนะคะแจ้งอสรหรืออาสาสมัครแรงงานได้เลยนะคะซึ่งอยู่ใกล้ๆท่านทุกพื้นที่นะคะก็ตอนนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณทางอาสาสมัครแรงงานด้วยค่ะที่ได้ทุ่มเทเสียสละอุทิศตนเพื่อที่จะช่วยงานของ กระทรวงแรงงานหรือสำนักงานแรงงานด้วยดีนะคะตอนนี้เองนะคะก็เราก็ได้มีการเน้นย้ำนะคะให้ทางอาสาสมัครแรงงานเนี่ยนะคะได้เขาเรียกว่าเพิ่มมิติความรู้ทุกด้านให้ครบนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการประกันสังคมเรื่องของการคุ้มครองแรงงานเรื่องของสวัสดิการแรงงานเรื่องของการฝึก ทักษะฝีมือนะคะหากพี่น้องประชาชนท่านใดนะคะหมู่บ้านใดตำบลใดเนี่ยมีความต้องการที่อยากจะฝึกทักษะฝีมือหรือมีปัญหาเรื่องของการสมัครงานทำงานแล้วไม่ได้ค่าจ้างอย่างไรตรงนี้อยู่ในภารกิจของอสรของเราหมดเลยนะคะแจ้งผ่านอาสาสมัครแรงงานมาเราพร้อมที่จะช่วยเหลือท่านนะคะซึ่งอาสาสมัครแรงงานเนี่ยพูดง่ายๆก็เป็นตาสับปะรดนี่เองช่วยกันสอดส่องดูแลแล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่คนหนึ่งของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานของสำนักงานแรงงานนะคะท่านใดที่ฟังแล้วสนใจที่อยากจะเข้ามาเป็นอสรมาร่วมบ้านเดียวกันนะคะมาเป็นอาสาสมัครแรงงานค่ะก็สนใจสมัครได้นะคะมาเป็นเครือข่ายกันได้สอบถามข้อมูลเพิ่มได้ที่สำนักงานแรงงานจังหวัดพะเยานะคะศาลากลางจังหวัดชั้นหนึ่งอาคารหลังเก่าตำบลบ้านต่อมอำเภอเมืองพะเยานี่เองค่ะโทรศัพท์นะคะศูนย์ ห้า สี่ สี่ สอง สี่ แปด สอง สอง หก เจ็ดนะคะโทรศัพท์ค่ะ ศูนย์ ห้า สี่ สี่ แปด สอง สอง หก เจ็ด ค่ะ
นี่เป็นเรื่องราวของอสรหรือว่าอาสาสมัครแรงงานนะครับซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนที่ฟังแบบนี้แล้วอยากจะมีส่วนร่วมในการพัฒนาประเทศมีส่วนในการช่วยเหลือบ้านเมืองนะครับตรงนี้ก็เป็นอีกตำแหน่งหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็ติดต่อได้ที่สำนักงานแรงงานจังหวัดพะเยานะครับเดี๋ยวช่วงหน้ามีเรื่องน่าสนใจครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับ การประกันสังคมนะครับซึ่งเมื่อกี้คุยกันเบื้องต้นว่าทางกระทรวงแรงงานโดยสำนักงานประกันสังคมเนี่ยได้เพิ่มสิทธิการฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ ให้กับผู้ประกันตนที่มีอายุตั้งแต่ห้าสิบปีขึ้นไปนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันต่อนะครับ วิทยุแรงงานโดยหน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดพะเยา กลับเข้าสู่รายการอีกช่วงหนึ่งนะครับแล้วก็ช่วงนี้เช่นเคยนะครับยังคงอยู่กับท่านรพัฒสาพานิกุลแรงงานจังหวัดพะเยานะครับเมื่อสักครู่นี้เราคุยเรื่องของอสรครับอาสาสมัครแรงงาน เชื่อมความต้องการนำบริการลงพื้นที่อย่างทั่วถึงนะครับได้ทราบภารกิจของอสรแล้วว่าเป็นอย่างไรแล้วก็เรื่องนี้น่าสนใจครับผมเชื่อว่าหลายคน กำลังรอฟังอยู่นะครับซึ่งช่วงนี้นะครับมีข่าวดีสำหรับผู้ประกันตนกระทรวงแรงงานโดยสำนักงานประกันสังคมได้เพิ่มสิทธิการฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ให้ผู้ประกันตนที่มีอายุตั้งแต่ห้าสิบปีขึ้นไปใช่ไหมครับหัวหน้า
ค่ะเรื่องนี้นะคะท่านทศพลกฤตวงศ์วิมานค่ะท่านเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมค่ะท่านก็ได้ออกมาเปิดเผยถึงสิทธิการฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ของผู้ประกันตนที่มีอายุตั้งแต่ห้าสิบปีขึ้นไปในระบบประกันสังคมนะคะว่าขณะนี้เองนะคะสำนักงานประกันสังคมค่ะได้ออกประกาศคณะกรรมการการแพทย์ตามพระราชบัญญัติประกันสังคมเรื่องหลักเกณฑ์และอัตราค่าส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรคสำหรับประโยชน์ทดแทนในกรณีประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยอันไม่ใช่เนื่องจากการทำงานพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะในการเพิ่มสิทธิผู้ประกันตนที่มีอายุตั้งแต่ห้าสิบปีขึ้นไปค่ะซึ่งก็มีรายละเอียดดังนี้นะคะ ข้อแรกนะคะผู้ประกันตนที่ยังไม่ได้รับบริการส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรคกรณีวัคซีนไข้หวัดใหญ่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ให้มีสิทธิ์ได้รับบริการส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรคกรณีวัคซีนไข้หวัดใหญ่ตั้งแต่หนึ่งมกราคมถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ในข้อที่สองนะคะก็บอกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้ประกันตนมีสิทธิ์ได้รับบริการส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรคนะคะกรณีวัคซีนไข้หวัดใหญ่ตั้งแต่หนึ่งพฤษภาคมถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ ค่ะ และข้อที่สามนะคะ ข้อท้ายค่ะ ก็บอกว่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไป มีสิทธิ์ได้รับบริการส่งเสริมสุขภาพ และป้องกันโรคกรณีวัคซีนไข้หวัดใหญ่ปีละหนึ่งครั้ง ตั้งแต่ หนึ่ง พฤษภาคมถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมของทุกปีค่ะ
ครับถือว่าเรื่องของวัคซีนไข้หวัดใหญ่เนี่ยมีความจำเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าตอนนี้โรคภัยไข้เจ็บมีเยอะนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าผู้ประกันตนหลายคนเนี่ยก็คงจะได้รับสิทธิ์ตรงนี้ด้วยนะครับถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเป็นข่าวดีมากเลยครับ
ค่ะทั้งนี้ผู้ประกันตนนะคะ ก็สามารถที่จะขอรับบริการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ชนิดสายสาชนิดสามสายพันธุ์นะคะ ไข้หวัดใหญ่ชนิดสามสายพันธุ์และสี่สายพันธุ์ค่ะ ณ สถานบริการที่สำนักงานประกันสังคมกำหนดค่ะ ซึ่งก็จะจ่ายให้แก่สถานพยาบาลที่สำนักงานประกันสังคมกำหนดในอัตราอย่างใดอย่างหนึ่ง คือวัคซีนไข้หวัดใหญ่ชนิดสามสายพันธุ์ในอัตราสองร้อยห้าสิบบาทต่อคนต่อปีค่ะแล้วก็วัคซีนไข้หวัดใหญ่ชนิดสี่สายพันธุ์ในอัตรา สี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อปีค่ะ โดยผู้ประกันตนนะคะ สามารถไปใช้สิทธิ์ได้ณสถานพยาบาลที่สำนักงานประกันสังคมกำหนดให้บริการฉีดวัคซีนดังกล่าวได้ทันทีนะคะ สงสัยอย่างไรผู้ประกันตนฟังแล้วเอ๊ะเราได้ไหมนะคะ ใช่หรือเปล่า สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานประกันสังคมจังหวัดพะเยานะคะเลขที่ หนึ่งหนึ่งสองทับสองเก้า ถนนฟากน้ำ ตำบลแม่ต๋ำ อำเภอเมืองจังหวัดพะเยาค่ะ โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สี่ สี่ แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ถึงสอง นะคะ หรือถ้าท่านสะดวกค่ะ มีสายด่วนบริการ หนึ่งห้าศูนย์หก นะคะ บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
แล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับสำหรับคนที่เคยไปฝึกงานที่ประเทศญี่ปุ่น ก็มีข่าวดีใช่ไหมครับหัวหน้าว่ากระทรวงแรงงานเนี่ยก็ชวนแรงงานไทยที่ต้องการทำงานประเทศญี่ปุ่นทดสอบทักษะฝีมือแรงงานภาคอุตสาหกรรมสามสาขาอาชีพ นะครับขอให้ท่านได้ขยายความเรื่องนี้นิดนึงนะครับว่ามีการมีการฝึกงานอย่างไงบ้างครับ
ค่ะวันนี้ก็ถือว่ามาครบภารกิจนะคะคุณต้อมคะ วันนี้ค่ะถือว่า มีข่าวดีๆจากหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานของเราเยอะเลยนะคะเรื่องนี้ค่ะท่านสุชาติพรชัยวิเศษกุลนะคะท่านอธิบดีกรมการจัดหางานค่ะก็ได้เปิดเผยนะคะว่ากระทรวงยุติธรรมแห่งประเทศญี่ปุ่นนะคะได้ประสานทางกรมการจัดหางานมานะคะเรื่องของแจ้งแผนการทดสอบทักษะฝีมือแรงงานภาคอุตสาหกรรมสำหรับแรงงานไทยที่ต้องการไปทำงานในประเทศญี่ปุ่นประเทศประเภทแรงงานที่มีทักษะเฉพาะนะคะโดยหน่วยงานในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเป็นผู้ดำเนินการทดสอบนะคะแล้วก็จะเปิดโอกาสให้แรงงานไทยที่เคยไปฝึกงานเทคนิคที่ประเทศญี่ปุ่นมาแล้วนะคะและผู้สนใจทั่วไปได้เข้าร่วมทดสอบทักษะฝีมือเพื่อสมัครทำงานในสถานะแรงงานที่มีทักษะเฉพาะในประเทศญี่ปุ่นโดยเบื้องต้นค่ะซึ่งกำหนดให้เริ่มทดสอบในเดือนมีนาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้แล้วนะคะสำหรับแผนการทดสอบงานภาคอุตสาหกรรมนะคะประกอบด้วยสามสาขาอาชีพได้แก่ หนึ่ง สาขาอาชีพการทำชิ้นส่วนเครื่องจักรกลนะคะ สาขาที่สองนะคะก็เป็นสาขาอาชีพอุตสาหกรรมเครื่องจักรอุตสาหกรรมและเครื่องมือสำหรับประกอบอุตสาหกรรมค่ะและสามนะคะสาขาอาชีพไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์และอุตสาหกรรมสารสนเทศนะคะซึ่งมีประเภทงานทั้งหมดสิบเก้าประเภทงานด้วยกันนะคะแล้วก็มีการดำเนินการทดสอบโดยหน่วยทดสอบนะคะใช้วิธีสอบผ่านระบบคอมพิวเตอร์หรือการเขียนหรือการสอบอ่าการสอบภาคปฏิบัตินะคะมีมีวิธีการสอบเยอะนะคะสอบโดยผ่านระบบคอมพิวเตอร์หรือการเขียนหรือการสอบภาคปฏิบัติค่ะซึ่งทั้งหมดทั้งมวลที่พูดไปเมื่อสักครู่นะคะจะมีค่าใช้จ่ายในการทดสอบเพียงห้าร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทเท่านั้นค่ะซึ่ง เรื่องของการกำหนดการทดสอบเนี่ยอาจจะมีการปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมกับสถานการณ์นะคะตามมาตรการป้องกันและก็ยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ของสคบค่ะก็ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านนะคะที่มีลูกมีหลานเคยไปฝึกงานที่ประเทศญี่ปุ่นมาแล้วหรือคนที่ฟังแล้วเนี่ย อยากจะไปทำงานที่ญี่ปุ่นโปรดฟังทางนี้นะคะก็จะได้มี การเชื้อเชิญนะคะให้ทุกท่านเนี่ยได้ไปทดสอบทักษะฝีมือแรงงานภาคอุตสาหกรรมในสามสาขาอาชีพซึ่ง จะเป็นอย่างไรนะคะก็จะเริ่มทดสอบในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้และก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยนะคะรอนะคะรอติดตามรายการนี้ก็จะนำมาพูดต่อไปนะคะหรือถ้าสนใจจะสอบถามอย่างไรเนี่ยสามารถสอบถามได้ก่อนนะคะที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดพะเยานะคะที่บ้านห้วยเคียนเหนืออำเภอเมืองพะเยานะคะโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สี่ แปด แปด เจ็ด สอง หก หนึ่ง ห้า ค่ะ
ฟังมาถึงตอนนี้แล้วนะครับผมเองก็สนใจนะครับอยากไปเหมือนกัน <laughs> อยากไปนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่า ข่าวนี้เป็นข่าวดีของคนที่ต้องการไปทำงานญี่ปุ่นจริงๆนะครับซึ่ง ตรงนี้นะครับถ้าหากว่าสนใจกันจริงๆเนี่ยนะครับท่านแรงงานจังหวัดมีอะไรจะย้ำเพิ่มเติมไหมครับ
ค่ะก็เมื่อสักครู่ก่อนหน้านี้นะคะก็ได้เรียนย้ำไปแล้วนะคะว่าการทดสอบเนี่ยนะคะก็ อยู่ในกลุ่มของคนที่เคยไปฝึกงานที่ประเทศญี่ปุ่นมาแล้วกับผู้สนใจเพิ่มเติมนะคะผู้ที่เป็นแรงเคยเป็นแรงงานและเคยไปฝึกงานเทคนิคที่ญี่ปุ่นเนี่ยนะคะก็สามารถที่จะต้องติดตามเนี่ยขอให้ติดตามข้อมูลข่าวสารได้เลยนะคะจะเริ่มกำหนดทดสอบเดือนมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในภาคอุตสาหกรรมสามสาขาอาชีพนะคะติดตามฟังรายการของเราได้หรือสอบถามที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดพะเยาค่ะก็ขอเรียนย้ำนะคะแรงงานไทยหรือคนงานไทยของเราที่สนใจที่จะร่วมทดสอบเนี่ยขอให้เตรียมความพร้อมล่วงหน้าเพื่อที่จะทดสอบทักษะฝีมือนะคะที่สำคัญให้ระมัดระวังเรื่องของการโฆษณาชักชวนบ้านเราเยอะนะคะไปสิไปกับฉันสิฉันรู้จักคนนั้นคนนี้เนี่ยจ่ายเงินให้นิดเดียวเป็นค่านายหน้านะไม่เอามากอย่าเชื่อนะคะอย่าเชื่อเรื่องของการโฆษณาชักชวนขอให้ท่านเนี่ยได้คิด ไตร่ตรองดูนะคะเพื่อที่จะไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของผู้ฉวยโอกาสผู้ผู้ที่มาแสวงหาประโยชน์ของท่านนะคะอย่าเชื่อค่ะถามที่หน่วยงานภาครัฐเท่านั้นนะคะซึ่งท่านที่สนใจจะไปเนี่ยก็จะต้องทดสอบภาษานะคะทดสอบทักษะฝีมือในสาขาอาชีพต่างๆนะคะของแรงงานที่มีทักษะเฉพาะนะคะเป็นแรงงานฝีมือในประเทศไทยค่ะก็สอบถามได้สนใจสอบถามติดตามได้นะคะที่ส่วนกลางก็กองบริหารแรงงานไทยในต่างประเทศหมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า หก เจ็ด ศูนย์ แปด ค่ะหรือถ้าที่จังหวัดพะเยาก็สามารถที่จะสอบถามได้ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดพะเยาที่บ้านห้วยเคียนเหนืออำเภอเมืองนะคะโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สี่ แปด แปด เจ็ด สอง หก หนึ่ง ห้า ค่ะ
ในช่วงปีใหม่นี้นะครับก็หลายท่านที่ฟังรายการวิทยุแรงงานมาตลอดนะครับคงทราบว่ามีของขวัญปีใหม่จากกระทรวงแรงงานอยู่หลายชิ้นเลยนะครับแล้วก็ผมเองก็ได้รับหลายชิ้นเหมือนกันนะครับซึ่งมีอยู่อันนึงนะครับซึ่งกระทรวงแรงงานได้มอบให้นะครับก็คือเรื่องของโครงการฝึกอบรมออนไลน์ซึ่งทราบว่าคนสมัครกันเยอะเลยครับให้ท่านได้เล่ารายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องนี้สักนิดนึงครับ
ค่ะก็สำหรับของขวัญปีใหม่นะคะเรื่องรายละเอียดของขวัญแต่ละชิ้นเราได้นำมาพูดเมื่อต้นรายการเมื่อตอนสัปดาห์แรกๆแล้วนะคะ หนึ่งในชิ้นในห้าชิ้นเนี่ยก็จะเป็นโครงการฝึกอบรมออนไลน์ซึ่งเหมาะสำหรับในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนารอบใหม่นะคะก็เพื่อที่จะช่วยเหลือแรงงานที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์นี้นะคะกระทรวงแรงงานนะคะโดยกรมพัฒนาฝีมือแรงงานก็ได้กำหนดจัดหลักสูตรพิเศษแบบออนไลน์ค่ะเรียนผ่านระบบแอปพลิเคชัน Zoom Meeting นะคะซึ่ง ในจังหวัดพะเยาเรานี้ก็สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานพะเยานะคะเป็นผู้รับผิดชอบนะคะซึ่งแต่ละโครงการก็จะรับหนึ่งร้อยคนต่อรุ่นนะคะซึ่งหลักสูตรนี้ได้รับความสนใจเป็นจำนวนมากนะคะก็จะขออนุญาตยกตัวอย่างหลักสูตรที่คนสนใจเยอะๆนะคะก็เป็นหลักสูตรเทคนิคการสร้างร้านค้าและขายสินค้าออนไลน์ค่ะหลักสูตรการผลิตโฆษณานะคะผลิตสื่อโฆษณานะคะแล้วก็หนังสั้นด้วยสมาร์ทโฟนนะคะหลักสูตรการสร้างอินโฟกราฟิกเพื่อธุรกิจท่องเที่ยวและบริการค่ะหลักสูตรการตกแต่งการออกแบบแล้วก็ตกแต่งภาพด้วยโปรแกรม Photoshop นะคะอันนี้เป็นการยกตัวอย่างว่าโอ้พอเปิดปั๊บนะคะคนเต็มเลยนะคะหลักสูตรนี้เนื่องจากเป็นการเข้ายุคเข้าสมัยแล้วก็เด็กวัยรุ่นเด็กผู้ประกอบการหรือคนที่ตกงานอาจจะได้รับผลกระทบในช่วงนี้เรียนแล้วเนี่ยเอาไปใช้ได้เลยนะคะก็เชิญชวนนะคะแล้วก็ หลักสูตรเหล่านี้นะคะก็จะให้ข้อสังเกตนะคะว่าตอนนี้นะคะเราทราบว่าแรงงานแต่ละคนเนี่ยคนไทยนะคะได้มีความสนใจเกี่ยวกับการเรียนรู้เรื่องของดิจิทัลมากยิ่งขึ้นนะคะดังนั้นหลักสูตรก็จะได้ปรับปรุงแล้วก็พัฒนาอย่างต่อเนื่องนะคะซึ่งสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานพะเยาเนี่ยนะคะได้รับผิดชอบเรื่องนี้แล้วก็ได้มีการปรับรูปแบบการฝึกอบรมเป็นการฝึกอบรมแบบออนไลน์นะคะผ่านระบบแอปพลิเคชัน Zoom Meeting นะคะก็จะ ทำการฝึกให้กับทุกท่านที่สนใจนะคะ
พูดถึงในช่วงนี้นะครับอะไรอะไรก็มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบใหม่นะครับเรียกได้ว่าเป็น New Normal นะครับการทำงานของกระทรวงแรงงานก็ New Normal เหมือนกันนะครับแล้วในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า แบบนี้นะครับต้องมีการระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษไหมครับท่าน
ค่ะก็อาจจะต้องมีการปรับแผนนะคะ ปรับแผนเรื่องของการฝึกให้สอดคล้องกับสถานการณ์ แล้วก็ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดค่ะ เช่นสาขาอาชีพที่ต้องมีการฝึกภาคปฏิบัตินะคะ ต้องจัดเว้นระยะห่างนะคะ ต้องจำกัดจำนวนคนเข้าฝึกภาคปฏิบัติ ส่วนภาคทฤษฎีนะคะ ก็จะจัดอบรมแบบออนไลน์ผ่านระบบ Zoom เป็นต้นนะคะ มาตรการอื่นๆก็ได้มีการตรวจคัดกรองนะคะ การจัดเจลแอลกอฮอล์ไว้ประจำจุดฝึกอบรมค่ะ ประจำจุดทดสอบมาตรฐานฝีมือค่ะ และก็ที่สำคัญค่ะ ให้ทุกคนให้ผู้ที่เข้าฝึกนะคะ สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา แล้วก็ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันอย่างเข้มข้นนะคะ ดังนั้นนะคะ ท่านใดที่ฟังรายการแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ว่างงานผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์จากสถานการณ์ในช่วงนี้ สนใจอย่างไรนะคะ ก็สามารถที่จะสมัครเข้าอบรมได้นะคะ แล้วก็ ลองไปที่เว็บไซต์นะคะ ไปที่ระบบออนไลน์ก่อนค่ะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอส ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอส ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะ ก็เลือกไปที่สมัครฝึกอบรมนะคะ แล้วก็ และค้นหาของขวัญปีใหม่นะคะ คำนี้ก็จะขึ้นมาให้ท่านเลือกนะ ให้ท่านคลิก ส่วนการฝึกตามโครงการปกตินะคะ ตอนนี้ก็ยังรับอยู่นะคะ ปกติเนี่ยฝึกรับ ยี่สิบ คนต่อรุ่นนะคะ ก็ยังรับอยู่ แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ย หลักสูตรนี้นะคะ ก็จะเน้นย้ำนะคะ ให้ทุกคนเรียนออนไลน์ด้วยนะคะ เพื่อที่จะเข้ากับสถานการณ์นะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหลักสูตรออนไลน์ หลักสูตรปฏิบัติที่ต้องฝึกปฏิบัติด้วยเนี่ย ก็สามารถที่จะฝึก แล้วก็จะสามารถสมัครได้ที่เว็บไซต์เมื่อสักครู่นี้นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอส ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช เลือกสมัครฝึกอบรมนะคะ ท่านก็จะได้ไปเลือกฝึกอาชีพที่ใช่นะคะ หลักสูตรที่ชอบนะคะ ติดต่อสอบถามได้ที่ สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานนะคะ อยู่ที่ตำบลแม่กา อำเภอเมืองพะเยาค่ะ โทรศัพท์ค่ะ ศูนย์ ห้า สี่ สี่ หก หก ศูนย์ ศูนย์ สาม นะคะ ทุกคนรอฝึกอบรมให้ท่านอยู่ค่ะ ขอเรียนเชิญเลยนะคะ
สำหรับคุณผู้ฟังที่สนใจนะครับในเรื่องของภารกิจของสำนักงานแรงงานจังหวัดและกระทรวงแรงงานรวมไปถึงข่าวสารต่างๆที่ท่านได้ประชาสัมพันธ์ผ่านทางวิทยุวิทยุแรงงานทุกวันจันทร์และวันพุธของสัปดาห์นะครับท่านก็สามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมได้ในแฟนเพจ Facebook ของสำนักงานแรงงานจังหวัดพะเยารวมไปถึงของอสมทพะเยาด้วยนะครับก็จะมีการแชร์มีการนำข่าวสารต่างๆได้นำเสนออย่างต่อเนื่องนะครับในช่วงท้ายนี้ท่านแรงงานจังหวัดมีอะไรเพิ่มเติมฝากทิ้งท้ายไหมครับ
ค่ะก็ช่วงช่วยเช่นเคยนะก็มีความห่วงใยกันนะคะก็ขอฝากให้ทุกท่านนะคะได้โหลดแอปหมอชนะนะคะตามที่กระทรวงสาธารณสุขได้ช่วยกันรณรงค์นะคะร่วมมือกันดูแลตนเองดูแลคนรอบข้างหลีกเลี่ยงแล้วก็ลดความเสี่ยงไม่ไปในที่แออัดนะคะมีการปรับตัวรับวิถีชีวิตแบบใหม่เพื่อให้สามารถดำเนินชีวิตอย่างปกติสุขค่ะอย่างไรก็ตามนะคะขอย้ำว่าทุกคนนะคะต้องปฏิบัติตนเนี่ยตามมาตรการอย่างเคร่งครัดนะคะเราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันค่ะเราปลอดภัยพะเยาปลอดภัยประเทศปลอดภัยค่ะ
ในช่วงท้ายนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณท่านรพัฒสาพานิกุลแรงงานจังหวัดพะเยานะครับที่มาร่วมรายการในรายการวิทยุแรงงานทางอสมทพะเยาแห่งนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับติดตามฟังกันทุกวันจันทร์และวันพุธของสัปดาห์ในช่วงบ่ายโมงถึงบ่ายสองนะครับฟังรายการผ่านทางวิทยุ เก้าสิบเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์แล้วก็ฟังรายการผ่านทาง เอ็ม คอท App ด้วยนะครับติดตามข้อมูลข่าวสารในแฟนเพจ Facebook ของสำนักงานแรงงานจังหวัดพะเยาด้วยนะครับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วิทยุแรงงานโดยหน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดพะเยา